ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้พ่อนุกจะทำอะไรครับ
เอาด้วงออกจากฝักครับ
ได้แล้วครับ แล้วก็ให้มันกินอาหาร ก็นะครับ นี่ไง
ไหน ไหน
นี่
อ๋อ
แล้วก็ ด้วงเจอ อันนี้คือน้องด้วงครับ แล้วก็ น้องด้วงจะได้กิน กล้วยนะครับเอ้ยมันไต่ได้ไงพนกเอามันลงโอเค เก่ง
ใครเก่ง มินตัน
พนก พนกกับน้ำตาลไงที่เก่ง
ครับ
นี่นะครับมัน มันเดินก็กินอาหารเลยนะครับ นี่นะครับ
อ่าตั้นบ๊ายบายยัง ตั้นบ๊ายบายก่อน ให้มินตันบ๊ายบาย ให้มินตันเป็นคนบ๊ายบาย อ่ะ
บ๊ายบาย คุณนกล่ะ
บ๊ายบาย อ่ะ